เพจดังออกมาเคลื่อนไหวแบบเจ็บจี๊ดเลยค่ะ หลังจากที่ดาริลแฟนหนุ่มของซาร่าซังกินีนะคะผู้ต้องหาคดี Forex-3D เนี่ยเตรียมจัดงานแต่งที่ภูเก็ตค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพราะว่าซาร่าซังกินีเนี่ยเขาออกมาขึ้นสถานะผ่านทาง Facebook ค่ะว่าแต่งงานกับชายหนุ่มรูปหล่อก็คือดาริลหรือว่าผู้ต้องหาคดี Forex-3D ชาวสิงคโปร์นะคะ ในขณะที่ทางด้านของบอยวันบันเทิงค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความบอกว่านาทีแห่งความสุขซาร่าถูกแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์ขอแต่งงาน ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางด้านของเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3D เขาออกมาโพสต์นะคะ ระบุข้อความในเช้าวันนี้ค่ะ บอกว่าดาริลก็เลยยังไงอะขอไปจัดงานแต่งงานที่ภูเก็ตก่อน จัดงานแต่งเสร็จปุ๊บคงจะไปฮันนีมูนต่อวงเล็บก็ข้าวใหม่ปลามันนะเนาะ DSI คงต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณซาร่ากับดาริลด้วยนะ กลับมาดาริลเนี่ยอาจจะรับงานบันเทิงสักเรื่อง2เรื่องเพื่อหาเงินมาประกันตัวบวกกับเตรียมตัวให้คุณซาร่าเนี่ยมีลูกคนที่3เก็บตังไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยคนออกไปหาซื้อบ้านสร้างครอบครัว ได้มีการจัดงานแต่งงานมีบ้านเรียบร้อยซาร่าเนี่ยคลอดลูกคนที่3เด็กๆ3คนก็เข้าโรงเรียนแล้วก็เรียนจบมหาวิทยาลัยจนมีงานทำดาริลอาจจะหมดห่วงเรื่องครอบครัวแล้ว แล้วก็ค่อยสะดวกไปพบ DSI เนอะน่าจะสัก 24 ปีจากวันนี้แหละไปถึง DSI คดี Forex-3D เนี่ยหมดอายุความพอดี โอ้โหเรียกได้ว่าโพสแบบเจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ